ครับก็สวัสดีนะครับพบกับผม BANK ไฮโดรโปนิกนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆครับที่ถามกันมาว่า วิธีเพาะเมล็ดเพาะยังไงเพาะในกระบะแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลย นี่ครับผมให้ดูก่อน อันนี้เป็นเมล็ด ประมาณอายุประมาณสามวันครับ ผมจะเพาะ ที่ผมเอามาเพาะนี่อายุประมาณสามวัน นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ เพาะใส่โฟมอันนี้เป็นเมล็ดครับเนี่ยเมล็ดของผมจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเมล็ดสามวัน นะครับ เมล็ดที่ผมเพาะไว้สามวัน จะได้ประมาณนี้ ผมจะเอาเมล็ด แช่ตู้เย็นไว้ก่อนสองวัน แล้วก็ วันที่สามก็เอาออกจากตู้เย็น แล้วก็จะเอามาทิ้งไว้หนึ่งคืนก็จะได้ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ จะได้ประมาณนี้เลยเหมือนถั่วงอก โอเคมาเรามาดูกัน นี่ครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ย จะมีแหนบ ไม่ไม่แหนบก็เป็นตะเกียบแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยครับแต่ผมจะใช้เป็นแบบนี้ผมใช้เป็นแหนบแบบนี้ ที่จริงเป็นแบบตรงๆก็ได้ครับ แต่ผมมันมีแบบนี้ผมก็เลยใช้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปหาซื้อแบบตรงๆแล้วเอาที่สะดวกเลยครับ เนี่ยหนีบได้ โอเคมา ทำมาลงกันเลย นี่ครับวิธีเอาลง ก็จะ อ่าเขาเรียกอะไรกดกดกดตรงช่องของโฟมของฟองน้ำครับมันจะมีช่องช่องอยู่ อันนี้ผมรีให้ดูไวๆนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราจะค่อยๆเอาใส่ นี่ครับ ค่อยๆเอาใส่ไปทีละเมล็ดทีละเมล็ด อย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลย ค่อยเอาใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ นี่ ครับก็นี่ครับเห็นต้นกล้าไหมต้นกล้าก็จะประมาณนี้ รากยาวมากเลยนะครับสามวัน ราก รากยาวๆแบบนี้แสดงว่ายังไงก็ขึ้นแน่นอนครับยังไงก็สมบูรณ์ มือใหม่สามารถทำได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะจะทำไม่ได้จะไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ลองดูครับทดสอบ ต้องลองทำดูเลย แบบนี้ครับขึ้นแน่นอน ทำตามคลิปเลยครับไม่ยากครับ ไม่ยากเลย แล้วก็เอาใส่ทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้ อันนี้ผมพยายามให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับว่า เอาใส่ยังไงอ่ะแต่แต่ผม จะรีให้เร็วๆหน่อยอ่า เนี่ยครับ เนี่ย เอา เอาให้ดูนี่ รากไปประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใส่ ค่อยๆใส่ไป มือ มือเบาๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ มือใหม่ทำได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ เอามาลงฟองน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำ อ่า ดีเทลเกี่ยวกับรายละเอียดของฟอง ของฟองน้ำ ของกระบะ อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นเอามาให้ดูก่อน เพื่อนๆบางคนที่ยังงงว่า เอ๊ะ มันปลูกยังไง มันเพาะไง เห็นไหม เห็นไหม ราก รากจะยาวมากๆครับ รากยาวมากๆ นี่ อันนี้กระบะเพาะของผม นะ โอเคครับผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วกัน โอเคครับ นี่ก็เสร็จละ เรียบร้อย เห็นไหมครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเลย นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาไปลงแดด เดี๋ยวจะไปลงแดดกันครับ โอเคครับผม นี่ไง แดดตอนเช้าครับ เจ็ดโมงเช้า นี่ เอามาใส่แดดแบบนี้เลยครับ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ แล้วก็นับไปอีก สิบห้า วัน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกว่า สิบห้า วันมันจะโตขนาดไหน แล้วเราจะเอาลงกล่องยังไงบ้าง เนี่ยครับ ก็เอาไว้แบบนี้เลยครับ เนี่ย ที่เพาะเมื่อคืนนี้ นี่ ดูวิว อย่างนี้เลยครับ เนี่ย ใส่แดด โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไป เนี่ยครับ อันนี้เป็นผักที่ อ่า ผมเอาลงกล่อง เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อันนี้มาให้ดูเฉยๆว่า เนี่ย ผมปลูกแล้วมันขึ้นได้จริงครับ เนี่ยผมปลูกครั้งที่สองครับ เนี่ย ครั้งที่สองที่ผมปลูก จะเป็นอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ